นะวันนี้นะครับ วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ นะครับมาเพิ่มเติมเผื่อ คนที่ยังไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ นะครับลองหาดูครับ นะครับผมจะเอา ภายในนี้นะครับเลขสูตรตรงนี้แหละครับ นี่นะครับ ครับมาดูกันเลยครับมาเลขสูตรตรงนี้ครับ มาติดตามดูครับ ครับ มาติดตามดูนะครับมาติดตามดูนะครับ มาติดตามดูครับนี่ครับ อลองดูครับลองดู อ่านี่นะครับ อ่ามาติดตามดูครับ อ่าวันนี้แล้วนะครับขอให้เฮงเฮงขอให้รวยๆนะครับ เฮงเฮงรวยๆครับเฮงเฮงรวยๆสรรพสิ่งล้วนแต่ไม่แน่นอนครับ สูตรแต่ละสูตรของแต่ละท่านนี่มันก็ผิดพลาดได้ครับ ครับถ้าถึงเวลามันก็จะเข้าตลอดครับ อ่าโอเคครับ